ป๊า
ป๊าด
ด ครั้งแรกครั้งแรกของแม่น้ำโชค
ครั้งแรก วาย
ปืนเนี่ยจะ
สิบ่ได้ถือขันหามาคุณบ่ครับ โอ้โหงามดีเนาะนี่แหม
<laughs> ป๊าด ปานมาพอดทองคำ เอามีดตัดเอา
สองอุตสาหครับ
ป๊า
พี่น้องเบิ่ง
ด
เบิ่งครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า พี่น้องมื้อนี้สิมาหาหน่อไม้เด้อ สิพามาหาหน่อไม้จ้ะ พุ่นพ่อนำโชคไปล่ะ ไปเบิ่งพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ครั้งแรกในรอบหลายๆปี เมื่อคืนฝนตกแน่ ก็เลยว่า หน่อไม้สิบ่ออกบ่ว่าซั่น ก็เลยสิพาพี่น้องมา หาหน่อไม้จ้ะมื้อนี้ไปแกงแซ่บๆ พ่อนำโชค
ครับผม ลุ้นกันครับลุ้นกันมื้อนี้สิได้เยอะวะ
ลุ้น
ครั้งแรกครับครั้งแรกในรอบหลายๆปี
บ่ได้หาโดนล่ะ
เคยมาหาแต่น้อยๆพุ่นแล้วครับ
แต่ก่อนเพิ่นเป็นเซียนตัว
<laughs>
เซียนหน่อไม้แต่สมัยเป็นบ่าว
บ่แม่นว่าบ่เคยมาหาเลยครับเคยมาหาอยู่แต่น้อย
สำน้อย
ในรอบ20 ปีครับ
นี่มาละขี้คร้านนี่ติ <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่ง
หาอยู่หากินครับผม ลุ้นกันครับ
เบิ่งว่าเฮาสิได้หลายบ่มื้อนี้ สิหมานบ่
กอหน่อไม้ก็แห้งๆครับ มีหนออยู่บ่ มันอุปกรณ์มาซับหน่อไม้ครับพูดอะเตรียมการ สิมีหน่อไม้ให้ซับอยู่บ่
แต่ว่าฝนมันก็ตกอยู่เด้เนาะเธอ
เบิ่งแห้งคอลอยอยู่พี่น้อง เบิ่งกอหน่อไม้โลด
มันก็สิหมุนเข้าไปแล้ว
มามือที่บ่แม่นว่าสิได้นะครับมาเบิ่งว่ามันสิได้บ่
ลุ้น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 ไปนำกัน
ไปครับมาครับเข้ามาครับนี่ตามมาเลยครับแม่นโชค มันต้องมุดเด้อครับพี่น้อง บ่มุดบ่ได้หรอครับบ่มุดบ่ได้มันเป็นหน่อไม้ ต้องมุดหาครับ
มุดมุด
โอ้เบิ่งห้อยเคลียร์
อ๋อมันก็สิบ่เหลือไว้ให้
คือล่ะ หน่อแรกเข้า ครับผม
แจ๋ว
นี่อ่ะ
<laughs> ผู้ตาดีหรือเด้อข้อยเห็น
นี่ครับนี่ นี่เห็นปะ น้อยยังอยู่เด้อครับน้อยนี่ มือน้อยๆนี่
คือหน่อดังดินบ่อันนี้
น้องดินเพิ่งโผล่ขึ้นมานี่เห็นปะครับ นี่บ่เป็นน้อยๆเด้อน้อยอยู่เด้อบอกไว้ก่อน ครั้งแรกของแม่นำโชคบ่ครับ
แม่น
<laughs> พ่อนำโชคกันในรอบ 20 ปีครับ แต่ก่อนก็หาอยู่ แต่สมัยเป็นประถมมัธยม มันก็เพิ่งมาหาแหละครับ
จนเฒ่า
จนเฒ่าถิ่มไปซื่อ ครับ ยังอยู่ครับหน่อนี่ เอา เสียมบ่อยากเข้า นี่ครับผม
ว้าว โผล่ขึ้นมาหน่อยๆ หนึ่งได้บักใหญ่ แจ๋ว
เป็นไดงามบ่ครับ
งาม งาม เป็นไดก่อนเนี่ย
นี่ครับ นี่ว่าพี่น้อง ไป
แม่นสุกๆ ปึ๊บ กล้องนี่สั่นๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง มันขรุขระ
หน่องาม หน่องาม หน่องาม
หน่องามสั่น หน่องามงาม
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ กันเด้อ
ป๊าด พ่นพิลี่ออกมาหน่อยๆ หนึ่ง ผู้ตาบ่ดีนี่ เหลียวบ่เห็นเด้อ คือแม่นำโชค ตาบ่ หาบ่เห็นดอก
โอ้ อันนี้
บ่ได้เห็นจักหน่อเลยมื้อนี้
โอ้ มันต้องขุดอีกข้างหนึ่งครับ
มีจักหน่อเดียว มาแล้วครับ มาแล้ว ง่ายขึ้นละ ป๊าว
นี่ครับ นะครับ
แจ๋วแจ๋ว ว้าย พี่น้อง
นะครับ เห็นแต่ปลายแล้วฮะ ขุดขึ้นมา เ
ห็นปลายส่ำนี่แหละ แม่นำโชคเหลียวบ่เห็นดอก พ่อนำโชคเห็น เนี่ย เห็นปลายส่ำนี่ จั่งใดพี่แม่ โอ้ เนาะ
เป็นดินทรายครับ นี่เรื่องของมื้อนี้ นี่ครับ เบิ่งเอาโลด การหาหน่อไม้ เนี่ย แม่นำโชคเบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งครับ
พอแล้วบ่
มื้อวานเรื่องของมื้อวานครับ มื้อนี้เรื่องของมื้อนี้
อึบ อึบ เดี๋ยวเด้อ แม่นำโชคมืดก่อน มืดอีกแล้วเด้ เพราะว่ามันอยู่ข้างในเนาะ
บ่ได้ภาพงามๆ ครับ มันมืดกะยาเนาะ
โอ้
บรรยากาศนี่
มืดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ
นำโลดมืด
พี่น้องครับ
มันอยู่ในก่อมันเนาะ มันเลยมืด
เสียมก็บ่อยากเข้า นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ หน่อนางดินอีกแล้ว
นางดิน
อันนี้พี่น้อง แดง แดง แดง
สิพลาด เขาสิหาเห็นทุกหน่อปานนั้นบ่ครับพี่น้อง
ต้องเหลือไว้เฮาละติ
นี่ครับ หน่องามแน่นอน
โอ้ เลิกอยู่ สวยสวย
โอเคครับผม สับเฮาไปทางนี้ ได้ โอ้ แก่โพด แก่โพด เนี่ย นี่ครับผม ขาวๆ แล้วครับ หน่อเนี่ย เนี่ย ดินมันโอบอยู่ครับ เบิ่ง หน่อใหม่ๆ เลย หน่อดินครับ ขาวๆ เลยหน่อนี่ อ่อนครับ คันหน่อแบบนี้ อ่อนเลยนะ ไปครับ
มันก็แซ่บ
เขาต้องเคลียร์หาสิครับ ก็ซั่นบ่เห็นหรอกครับ คนมาหาหลาย เคลียร์หาเอาสิแหละ นี่หน่อตับเต่าครับ หน่อน้อยนี่เนาะ
โอ้ย คือมานั่งเฝ้าอยู่ว่าหั่น
ว่าคือเป็นตาสับยากเหรอ เอามาก็เอาครับ เติมกันไป ครับผม
หน่อตับเต่า
หน่อตับเต่า
แม่น้ำโชคบ่มีประสบการณ์หาหน่อไม้ ครั้งแรกเลย
นี่ครับ
ได้เห็นแล้วบ่
เนี่ย
ว้าว
เห็นไหม นี่ครับผม นี่ ให้พี่น้องเพิ่นเห็นชัดๆ ใกล้ๆ นี่ครับ เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
เนี่ย เอา
เอา อิหยังวะ
สับผิดลายครับ โอเค
ไป
ฮะ
ว้าว
นี่ครับ นี่
ว้าว
ต้องหาหน่อให้มันหลบสายตาคนจังซี่แหละครับ ใบไม้ปกอยู่
โอ้ย คือเหลียวเห็น หน่อติบลิบอยู่ คนเข้าไปค่อยใหญ่ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ บรรยากาศหาหน่อไม้ เดี๋ยว อ่อนดีปะ
ได้การ
ได้การ
ได้การ ได้การ
การเลย
โอ้ย มุดไปนี่กันจังไหน เดี๋ยวมันหลบอยู่ เดี๋ยวมันหลบมุม
แจ๋ว ว้าด คือยาวแท้ แจ๋ว นั่งเฝ้าอยู่บักโดน
หลาย
บ่เห็น
ไป
ตับเต่า ตับเต่า เห็นไหมพี่น้อง
แต่หน่องามครับ หน่อเต่านั่นเด้อ
ตับเต่างามบ่
เต่าสวยครับ เต่าสวย เต่าสวย
เต่าสวย แจ๋ว บ่ใหญ่ปานใด
นี่ครับ แต่ว่าเราก็ต้องขุดลงไปก่อน อยู่ใต้พุ้น โอ้ สับยากครับหน่อนี่ หน่อบ่ใหญ่ครับ หน่อบ่ใหญ่ แก่ ตื้มเข้าไปครับ เดี๋ยวครับ ตื้มเข้าไป ตื้มเข้าไป เอา
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ยาวอยู่เด้เนาะ
โอ้ ต้องสับ
เสียมก็ได้
เอ้า อีกหน่อหนึ่งตัวนี้
ฮะ สองหน่อบ่
บ่แม่น ไม่
จึบ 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 ว้าว แจ๋วเลย
ครับผม
แจ๋ว
หน่อหนึ่งดินครับ เห็นบ่ เฮาบ่เคลียร์หาบ่เห็นนี่ครับ อีกหน่อหนึ่งนี่ เห็นบ่นี่ นี่เนาะ นี่ คันบ่เคลียร์หาบ่เห็นเด้นี่ นี่ครับ
หน่อนางดิน
หน่อนางดิน
มันอยู่ใต้ดิน
ดินมันกลบอยู่ครับ มันกำลังเพิ่งเกิดขึ้นมา เอามือเคลียร์หา เอาเสียมเคลียร์หาเอานี่ เห็นนะ
แดงๆ ค่ะพี่น้อง เออ สองหน่อบ่
สองหน่อนี่
เออ นี่ งามเนาะ
นี่ครับ นี่ครับผม อ่ะ นี่ครับ เห็นแล้วนี่ เดี๋ยวผม นี่ เดี๋ยวน้องดินของแท้ มีดก็ได้ครับ บางอันต้องใช้เสียม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้โห หน่อนี่
ป๊าด ครั้งแรก ครั้งแรกของแม่นำโชค
ว้าย
ปืนเนี่ย
บ่ได้ถือขันห้ามา คุณบ่ครับ โอ้โห งามดีหน่อนี่แหม
ป๊าด ปานบ่ปอดทองคำ จักหน่อค่ะ
ไป สอง ไปเบิ่ง
สอง
พี่น้องเพิ่นเห็น
สอง สอง
หน่อนี่ฮะ
หน่อนี่ของแม่นำโชคเด้อ
โอ้ เดี๋ยวๆ ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอามีดมา
เออ เออ เออ
มาต้องบอกว่างามเลยครับหน่อนี่ฮะ
เออ เออ มันอยู่หนองน้อยอีกต่างหาก
ไป ไป ไป
คันอยู่ในแม่นำโชคบ่เห็นดอก
ไป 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 ไป
โอ้ย
ผม
นี่ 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 หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง แหนง แหนง แหนง
แหนงก็มี
เฮ้ย หน่อเลย
หน่อเสียมีดปาดออกก่อนก็ได้นี่
แหลมเลย
นี่ครับผม
เอามันยาวขนาดนั้นเหรอ ปื๊ด เอา
นี่ครับ
มันยาวไปนี่ติ
เบิ่ง นี่ครับ
ให้พี่น้อง แม่นำโชคก็บ่เคยหาหน่อไม้อีหลีเอา
อันนี้
นี่ล่ะหัวตะมานี่
ผมโชว์เอามือขุดให้เบิ่งชัดๆเลย
ป๊าด ย่างมาจังได๋ ผู้อยู่เนาะ
นี่ครับผม ครับ
ป๊าด งามงาม
ดูหน่อยนี่แม่โชคเห็น
โอ้ย คันมันอยู่ในนี่ก็บ่เห็นดอก
นี่ครับ
อันนี้อยู่ข้างนอกเลยเนาะ
เดี๋ยว เสียมก็เป็นไง เสียมขุดมันก่อนครับ
มันลึกกว่าเก่าบ่
ดูครับพี่น้อง มา
ยาวออก ยาวออก
ครับ
ป๊าด มันเป็นดินทรายเนาะ มันเลยอันโผล่หลายเห็นไหม มันเลยอยู่ลึกแฮง เอามีดนี่เอา
เสียงก็บ่ค่อยเข้าครับ เอามีด
ถือว่า
นี่ครับ เบิ่ง
ป๊าด
จาก
จากน้อยๆ
จากสั้นๆเลยครับ เบิ่งเอา พี่น้อง งามปะ
งามงาม เอาแหนงนี่นะ
เบิ่งแหนงครับ แหนง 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 แหนงเก่าเฮา แหนง แหนงแกงแซ่บ
ต่อกันเลยเนาะ
นี่ครับ เนี่ย นี่เบิ่งตัวนี้
นี่ อันนั้นตัดต่อหน่อย
เนี่ย ครับผม
แจ่ม อยู่เพิ่นทางในก็มี โอ้ย แม่นำโชคคือมันแท้บัดนี้ ได้เห็นแล้ว โอ้ย มันเบิดบ่ เอายังอีกอยู่ ปาด ก่อนนี้ได้จักอันน่ะ หนึ่ง
ครับ เป็นไงบ้างอ่ะ มันตั้งขึ้นอีก
อ่ะ พี่น้อง พอแล้วจ้า มาเบิ่งผลงานดู
พอแล้วครับผม
หน่อนี่นี่ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> ยาวกว่าหมู่
เบิ่งยาวครับ เบิ่งอ่อนครับ เบิ่งแดงขาวอ่อนนั่นครับ หน่อไม้อ่อนๆ พอแล้วครับ
เป็นตาหวานเนาะ
เราใช้เวลาพอสมควรละ
3 ชั่วโมงได้จ้ะ
ข้าวเช้าก็ยังบ่กิน
3 ชั่วโมง หิวข้าว
แล้วเบิ่งผลงานกันละ
แกงเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ผลงานออกมาให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งครับ ครับผม พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เทเบิ่งเลย เทให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง จ้าพี่น้อง พอแล้วเด้อ
พอแล้วครับ มื้อนี้พอแล้ว
พอแล้ว ได้แกงแล้ว อยากอีกค่อยสิมาหาอีก เอาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเด้อค่ะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ Ban num chok แหน่
ครับผม
มื้อนี้มาหาหน่อไม้ ครั้งแรกของแม่นำโชค
เอา
บ่เคยหาจักเทื่อ เอาพี่น้องเอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ
กำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับ
จ้ะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เก็บหน่อไม้ก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับ
ค่ะ พี่น้องเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ